ภายใน2 นาที 33 วิให้ได้
ได้ครับ
ก็เป็นผู้ชนะเลย
ดูทรงแล้วเราน่าจะชนะเนาะ
ผมเป็นคนใบ้
อ่า
พี่เกดเป็นคนทาย
โอเค
โอเค โอเค
ต่อยมวยเหรอ
อีแอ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 และอีแออีแออีแอ
กอไก่พยางค์เดียวเหมือนตะกี้เลย
อีกแล้วมาอีกแล้ว กวางค่ะ
แล้วนี่ ตะกี้ของพี่ไมค์กวางเพศอะไร
เพศเมีย
แล้วของเราเพศอะไร
เพศ
มีเขา
ผู้
เฮ้ยทีมงานให้ง่ายจังเลยกวางเพชรผู้อ่ะอ่อนก็
คอยาวๆคอยาวๆเจอตะกี้
ยีราฟ
โอ้โหข้ามถนน
ทางม้าลาย
เฮ้ย
มาอะไร
อะไรนะ
ม้าลาย
มาลายมาลายถูกครับถูกครับ โอ้โหวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆอยู่ข้างในอยู่ข้างในวิ่งเร็วๆเลย
ข้างในนี้เหรอ
มีปีกมีปีกวิ่งเร็วๆ
นกกระจอกเทศ
โอ้ยเก่งกันจัง
โอ้โห
1 นาที 1 วิ
โอเก่งมาก
ก็ไม่อยากจะคุยอะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่ครับ
เราไม่อยากคุยกันแต่ตอนนี้อยากคุยกับคนนี้
<laughs>